โอมชานติ วันนี้วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน นี่คือการศึกษา ที่จะทำให้ลูกนั้นเป็นอะไรจากที่เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดา แล้วมาเป็นลักษมีจากที่เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้นให้ใส่ใจอย่างมากมายอยู่กับการศึกษานี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ใจอย่างมากๆกับการศึกษานี้ คำถามของเมรีในวันนี้ อะไรมรดกอะไรเล่าซึ่งลูกไม่สามารถได้รับ โดยการไปสู่การแสวงบุญใดๆหรือเข้าป่า ลูกนั้นจะได้รับจากพ่อเท่านั้น ซ้ำ มรดกอะไรเล่าซึ่งลูกไม่สามารถได้รับจาก การเข้าไปสู่การแสวงบุญใดๆหรือเข้าป่า ลูกนั้นจะได้รับจากพ่อเท่านั้น คำตอบ ลูกๆนั้นจะได้รับมรดกความสงบความสุขความเจริญรุ่งเรืองจากพ่อเท่านั้น ลูกนั้นไม่สามารถที่จะได้รับสิ่งนี้ณที่อื่นใด ผู้คนนั้นเข้าป่าเพื่อหาความสงบ แต่ลูกรู้ว่าความสงบนั้นคือศาสนาดั้งเดิมของเราดวงญาณ ความสงบนั้นคือศาสนาที่แท้จริง ดังนั้นเราโดยการก่อตั้งสำนึกเราก็จะมีประสบการณ์ของความสงบในตัวเราเองได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกก็คือ จงมาเป็น นักสังคมสงเคราะห์ทางจิตวิญญาณศึกษาและก็สอนผู้อื่น พร้อมกับการจดจำพ่อให้จดจำโลกใหม่ ที่กำลังจะมาด้วย จุดที่สอง จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาเช่นพ่อแล้วก็ทำงานรับใช้ที่จะทำสติปัญญาของทุกคนให้สูงส่ง พรของเราสำหรับ วันนี้ขอให้ลูกนั้นมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จโดยการทำการภาคเพียรทางจิตวิญญาณ เป็นรากฐานของลูกในขณะที่ใช้ความสะดวกสบายทั้งหลาย ซ้ำขอให้ลูกนั้นมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จโดยการภาคเพียรทางจิตวิญญาณของลูกเป็นรากฐานของลูกในขณะที่ใช้ความสะดวกสบายทั้งหลาย เมื่อลูกเห็นแรงดึงดูดของฉากโลกเก่า หรือเมื่อลูกเห็นสิ่งใดๆและใช้ความสะดวกสบายเพื่อความสุขชั่วคราวลูกก็จะได้รับอิทธิพลโดยความสะดวกสบายเหล่านั้น การภาคเพียรทางจิตวิญญาณที่อยู่บนพื้นฐานของการค้ำจุนของการสะดวกสบายเหล่านั้นเป็นเหมือนกับการสร้างบ้านหรือสร้างตึกอยู่บนรากฐานของทรายเพราะฉะนั้นขอให้การภาคเพียรทางจิตวิญญาณอันไม่เสื่อมสลายของลูกไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความสะดวกสบายที่เป็น ที่เสื่อมสลายใดๆความสะดวกสบายนั้นอยู่ในนามในขณะที่การภาคเพียรทางจิตวิญญาณนั้นเป็นพื้นฐานของการสร้างเพราะฉะนั้นจงให้ความสำคัญกับการภาคเพียรทางจิตวิญญาณแล้วมันก็จะทำให้ลูกได้รับความสำเร็จ คติพจน์วันนี้ ถ้ามีร่องรอยของความอ่อนแอใดๆมันก็จะสร้างลูกหลานของมันแล้วมีอิทธิพลกับลูกได้ ถ้ามีร่องรอยของความอ่อนแอใดๆมันก็จะสร้างลูกหลานของมันแล้วมีอิทธิพลกับลูกได้อัจฉะ โอมชานติ